กว่าตัวนั้น น้อยกว่าตัวเมื่อกี้น้อยหนึ่ง กำลังใหญ่เลย เอาหัวลงไปก่อนพี่น้อง นี่เลย ขามันใหญ่เลย กุ้งเลย คักขนาด โอ้ พี่น้อง มืดแต่มื้อนี้ สิกินข้าวแลงมันมืดแล้ว แต่ว่า อื้อหือ บ่แจ้งเลยพี่น้องเอ้ย ได้ของใหญ่อีกแล้วมื้อนี้ เอ้ย กุ้ง กุ้ง พี่น้อง กุ้ง กุ้งใหญ่มื้อนี้ มาเนี่ย กุ้งใหญ่ตลาดเนี่ย โอ้โห โดนสิพ้อเทื่อหนึ่งเด้อ ของใหญ่ๆ นะพี่น้องนะ ลองเบิ่งมันเป็นจั่งใด แตกต่างจากของน้อยบ่ ใหญ่ดีเลยพี่น้อง เบิ่งโตมันเนี่ย อวบๆ ทั้งนั้นเลย เอฟเอฟเลยเนี่ย มาซิมเบิ่งนำกันเบิ่ง แกะกาบมันออกเลยน้องนะ กาบแข็งแข็งเลย มันใหญ่อะ กาบมันจะแข็งแฮงเลยพี่น้องนะ แกะก็แกะยากเลยเด้อ มันใหญ่ กาบมันก็ใหญ่นำพี่น้อง ใหญ่ทั้งแข็ง เออ เนี่ย แกะเนี่ย ลองมาซิมกันเบิ่งนะ ซิมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อ น้ำส้มเด้อ อื้อหือ เต็มปากเลยพี่น้อง อื้อหือ เต็มมือตึงเลยพี่น้อง ใหญ่เลย ใหญ่เลยนะ หัวนะ มันบิ๊กๆ เลยตัวเนี้ย กุ้งใหญ่พี่น้อง โอ้ย โลนึงขายเท่าไหร่วะ 300 กว่าบาทพี่น้อง กาบมันก็ใหญ่ๆ กาบมันนะ มันจะแกะยากเลยเด้อ ทั้งใหญ่ทั้งแน่นพี่น้อง อื้อหือ แกะยากเลยวันนี้เด้อ กุ้งใหญ่ เออ มันกินยากแท้ กุ้งใหญ่ เอ๊ะ หนวดกันยาวๆ นะ กินนมก่อนเลย อื้อหือ จุ่มไว้พี่น้อง มันใหญ่แฮงพี่น้อง เนื้อมันหลายแฮง เต็มๆ เลยพี่น้อง หาอย่างยากนะ มันหาง่ายๆ นะพี่น้องเนี่ย มีเงินอย่างเดียวบ่ได้นะพี่น้อง โอกาสต้องได้พร้อมเนี่ย บางทีเอาเงินไปหลายอะ มันบ่มีขายก็บ่ได้กินเด้ หาว่าผมบอกเนี่ย เกิดมามีเงินต้องมีวาสนานำพร้อม สิได้กินเด้อ มีแต่เงินบ่มีวาสนา ไปฮอดบ่มีของพี่น้อง แม่ค้าขายเบิดก็เนี่ย ก็เจ๊งเลยทีนะ กาบมันแข็งแฮงพี่น้อง สิแกะได้ทีละอันนะ ขามัน ขามัน นี่ อันนี้กินได้นี่ มันจวดๆ เลยเนี่ย โตมันใหญ่ ขามันใหญ่นะพี่น้อง โอ้ย แกะยากแฮงพี่น้อง เพื่อจะกินแต่ละอันเนี่ย แกะยากขนาด ดึงขามันออกก่อนนะ มันมืดแฮงวะเนี่ย มาค่ำแฮงวะเนี่ยพี่น้อง เบิ่งแตะกุ้งเลยเนี่ย หน้าดำปีๆ เลยคน โอ้โห กุ้งยักษ์ กุ้งยักษ์ โตบักใหญ่ โตบักใหญ่ คุ้มค่าเงินพี่น้องเลยนะ นี่ความสุข ความสุขของการที่ได้เกิดมาเป็นคน คนอย่างเดียวไหน คนต้องเป็นดวงวาสนาดีนำพร้อมเนี่ย ไปเชิงชื่อเสียท่านเขาเนี่ย เออ กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่ โอ้ย มันโดดดองๆ อยู่เลยเนี่ย มันตายแล้วยังโดดอยู่เลย อ้าย กุ้งใหญ่พี่น้องเอ้ย เกิดมาก็ได้กินกุ้งใหญ่นะพี่น้อง เบิ่งความใหญ่ของมันพี่น้อง ใหญ่ขนาดเต็มถ้วยจิ้มเลย ลงไปถ้วยจิ้มเต็มปลอเลยพี่น้อง อื้อหือ เต็มปังครับพี่น้อง เต็มๆ เลยพี่น้อง มันบอกกินใหญ่ๆ เลย นี่น้อยกว่าตัวนั้น น้อยกว่าตัวเมื่อกี้น้อยหนึ่ง กำลังใหญ่เลย เอาหัวลงไปก่อนพี่น้อง 6-7 ตัวโลพี่น้อง ตัวละขีดกว่าเลยพี่น้อง ขามันใหญ่เลย เมนูง่ายๆ เมนูกุ้งเลย กุ้งขาว กุ้งขาวเลย มันกุ้งโคโยตี้เลย คักขนาด มันเป็นความสุขที่เกิดมาเป็นคนพี่น้อง เฮาได้เกิดมาเป็นคนเนี่ย มีความสุขส่ำใดอะ เอ้ย คักขนาด เบิ่งหัวกุ้ง นี่เกิดมาเป็นคนแล้ว จงมีความสุขในการเกิดมาเป็นคนนะพี่น้องเด้อ นี่ตัวใหญ่ซื้อมากินวันต่อวันชีวิตเลยพี่น้องเด้อ รสชาติมันจะออกหวาน หวานกุ้งอะ น้ำจิ้มแซ่บขนาด เอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ กุ้งใหญ่เลย เจ้าอย่าพลาดเด้อ นี่เด้อ ไปซื้อมากินเด้อ